Birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday วันนี้วันที่ สิบเอ็ด กันยา สองห้าหกสี่ เป็นวันคล้ายวันเกิดของลูกแพรอุไรโอ้หกสิบห้าเนี่ย
หกสิบห้าแล้ว
ไม่ตกยุคเลยนี่
เขาทำคอนเทนต์ครับคอนเทนต์ให้คนนึกถึงกลับมา
สอง สองยังอ่ะสอง
สองพันห้าร้อยหกสิบห้าแล้วครับ
หกหกสิบห้าแล้วของ
จากพี่โล
เป็นวันคล้ายวันเกิดของ
ครับ
ลูกแพรอุไรพรนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฉะนั้นเองมือนี้ในนามความรัก ในนามความรักที่ เคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะครับตั้งแต่สมัยอยู่ เสียงอีสานคำว่าลูกแพรไหมไทยพี่น้องจดจำได้ผมขออวยพรให้ น้องนุ้งนะครับจริงๆแล้วลูกแพรอายุ อ่อนกว่าผมมาก
ครับ
นะครับแต่ทำงานร่วมกันกับเป็นพี่เป็นน้องกันไปนะครับผมขออวยพรให้ลูกแพร มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองในปีจะมาฮอดปลดล็อกโควิดแล้วหน้าที่การงานขอให้รวยรวยรวยและตลอดปีและตลอดไปนะลูกแพรเด้
สาธุครับสาธุ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ใหญ่นะครับขอบคุณพี่ใหญ่พี่ไหมไทยหัวใจศิลป์นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่เต่านะครับผู้บริหารงานทางด้านจัดสรรทางด้านการงานให้กับศิลปินนะครับขอบคุณมากๆ
อ Happy birthday to you.
อ่าถ่ายรูปไปแล้ว ขอบคุณนะครับแล้วก็ วันนี้นะพี่ลูกแพรนะครับไม่ได้
อ๋อ หันหน้า
ไม่ได้มา ตั้งแต่เช้าน่าจะขอนแก่นในฝนตกตลอดไม่ได้ไปทำบุญเลยนะครับแอบเซอร์ไพรส์มาก็เลยเตรียมตัวให้กับพี่ลูกแพรด้วยนะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยมีเงินทองเยอะๆเช่นเดียวกันนะครับ
สาธุขอบคุณครับขอบคุณ
เป็นวันเป็นวันวันเกิดที่มีแขกมาเยอะมากเลย
ครับผม
สองแขก
อ่ะ นะครับเพิ่นทาคิ้วแล้วบัดเนี่ย
อ๋อ
ปอนมาลางงางลางงางอยู่ตั้งแต่โดนแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเรามอบเวทีนี้ให้กับช่วง ที่สองของเรานะกับพี่ไหมไทยหัวใจสีขอเสียงตบมือหน่อยเร็ว
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณหลายๆ